นี่เยอะมากเลยนะคะ
รอดูกันนะคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะโยก็อยู่ในห้องผ่าตัดแล้วนะคะ กลัวนิดๆเหมือนกันค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูขาโยนะคะ ว่าผลออกมาจะเป็นยังไงค่ะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โอเคปกติดีนะคะ จริงๆโยหนัก สี่สิบแปด กิโลนะคะ แต่ว่าเวลาโยทานอย่างเงี้ยก็จะลงไปกองที่สะโพกและต้นขาใช่ไหมคะ วันนี้คุณหมอนะคะ ก็จัดการดูที่โยเรียบร้อยค่ะ นี่เยอะมากเลยนะคะ ประมาณ พันสี่ร้อย ค่ะ ดีใจค่ะ จะได้ขาสวยๆแล้วนะคะ ทีนี้จะใส่กระโปรงหรือว่าอะไรก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันผลจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่ดูดไปนะคะ ขาก็ไม่เป็นร่องไม่เป็นคลื่นนะคะ รู้สึกขาเรียบเนียนขึ้น เซลลูไลท์ก็หายไปค่ะ รู้สึกประทับใจมากค่ะ ตอนนี้ก็ใส่เสื้อผ้าได้สบายมากขึ้นค่ะ จากกางเกงยีนที่ใส่ไม่ได้ติดขาจากไซส์ M ก็เปลี่ยนเป็นไซส์ S ค่ะ พอใจค่ะ ก็คิดว่าจะกลับมาทำเรื่อยๆค่ะ ครั้งหน้าถ้าโยอยากจะมาใช้บริการอะไร โยจะมาใช้บริการที่ Issavee Clinic แน่นอนค่ะ